สะเทือนถึง สาม ทีมดัง เผยเป้าหมายเสริมทัพเบอร์หนึ่งของเชลซีช่วงซัมเมอร์นี้ เผยนักเตะเป้าหมายคนต่อไปในการเสริมทัพของสิงโตน้ำเงินคราม เชลซี งานนี้สะเทือนถึง สาม ทีมดังเลยทีเดียว โดยเมื่อวันพุธที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดอะเทเลกราฟ สื่อดังของอังกฤษตีข่าว สิงโตน้ำเงินครามเชลซี วางจูด เบลลิงแฮม กองกลางทีมชาติอังกฤษของเสือเหลือง โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ เป็นเป้าหมายเสริมทัพอันดับหนึ่งในช่วงซัมเมอร์นี้ เป็นที่เข้าใจกันว่าเชลซีใช้เงินในการเสริมทัพไปมากกว่า หกร้อย ล้านปอนด์ในตลาดซื้อขายนักเตะสองรอบล่าสุด แต่ท็อปโบลีเจ้าของสโมสรก็ไม่คิดจะหยุดเพียงเท่านี้ เพราะหวังพัฒนาทีมให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นกว่าเดิมในช่วงซัมเมอร์ และตอนนี้เป้าหมายของเขาก็คือหนึ่งในสุดยอดกองกลางดาวรุ่งอย่างเบลลิงแฮมในวัย สิบเก้า ปี ซึ่งโบลีมั่นใจว่าจะเอาชนะคู่แข่งอย่างลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ซิตี้ และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างแน่นอน ทั้งนี้เชื่อกันว่าการย้ายทีมครั้งต่อไปของเบลลิงแฮมจะมีค่าตัวทะลุเป็นสถิติพรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอน แต่ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรกับสิงห์บลู เพราะก่อนหน้านี้พวกเขาก็เพิ่งดึงเอนโซ เฟอร์นันเดสมาจากเบนฟิก้าด้วยมูลค่า หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านปอนด์มาแล้ว